ผลไม้เมืองร้อนนะครับไม่ว่าส้มมะพร้าวหรือมะม่วงอย่างนี้นะครับก็ต่างมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมจะนำผลไม้เมืองร้อนเหล่านี้มาผสมผสานกันให้เป็นรสชาติของไส้ขนมโตเกียวครับกับเมนูโตเกียวช็อกโกแลตไส้ผลไม้เมืองร้อนครับ ในการทำแป้งโตเกียวนะฮะก็จะคล้ายๆกับแป้งเครปอะครับซึ่งสูตรนี้เป็นรสชาติของช็อกโกแลตผมใช้ผงโกโก้ชนิดสีเข้มนะฮะเพื่อทำให้เราได้รสชาติที่เข้มข้นของช็อกโกแลตนะครับต้องบอกว่าผงโกโก้ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเอามาทำเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มทั้งร้อนทั้งเย็นสามารถนำมาทำซอสช็อกโกแลตก็ได้ทำบราวนี่ทำคุกกี้ทำเค้กได้มากมายเลยครับที่สำคัญนะครับเขามีความหอมของตัวโกโก้ที่ค่อนข้างจะเข้มข้นมากนะครับในสูตรนี้นะครับผมใช้แค่5กรัมเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้สีเข้มข้นขนาดไหนครับใส่ลงไปในส่วนประกอบของแป้งเค้กนะครับแล้วก็ตามด้วยเบกกิ้งโซดานะครับเศษ1/4ช้อนชาฮะเบกกิ้งโซดาเขาจะช่วยทำให้ กรอบ ถ้าเราชอบนุ่มๆไม่ต้องใส่ได้ครับใส่น้ำตาลทรายลงไปครับผมแล้วเราก็ผสมให้เข้ากันดีครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับไข่ไก่1ฟองครับผม ตอกลงไปในนมสด ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นส่วนประกอบของตัวแป้งนะฮะเดี๋ยวเราพักไว้ข้างๆก่อนนะครับสำหรับรสชาติของผลไม้เมืองร้อนนะครับของเราจะมาจากมะพร้าวซึ่งเราใช้มะพร้าวทึนทึกขูดเป็นฝอยๆนะฮะถ้าเราจะเก็บไว้นานก็ขอให้ไปเคล้ากับเกลือนิดนึงแล้วก็นำไปนึ่งสัก 2-3 นาทีนะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีรสชาติของมะม่วงนะฮะซึ่งมะม่วงเราก็ต้องมาหั่นให้เป็นชิ้น ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการทำขนมโตเกียวของเรา ชิ้นใหญ่แค่ไหนนะครับวันนี้ผมจะหั่นเป็นแท่งเล็กๆครับผมนอกจากมะพร้าวแล้วก็มะม่วงแล้วนะครับผมก็จะมีรสชาติของส้มซึ่งสำหรับตัวรสชาติของส้มนะครับเราได้มาจากตัว มามาเลดนะครับหรือแยมผิวส้มนั่นเองซึ่งแยมตัวที่พลใช้นะครับเป็นแยมที่ ต้องบอกว่า นิยมอย่างมากนะครับเพราะว่าตัวเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะครับทำให้เราสามารถได้รสชาติของส้มที่เข้มข้นทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นนะฮะตัวแยมมามาเลดนะครับมะม่วงแล้วก็มะพร้าวเนี่ยมีรสชาติที่เข้ากันได้อย่างดีทีเดียวไม่เชื่อเดี๋ยวเรามาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะฮะสำหรับการทำขนมโตเกียวนะฮะเราใช้ไฟอ่อนๆจะไม่เหมือนกับการทำเครปนะครับเวลาที่เราทำเครปเราจะใช้ไฟสูงนิดหนึ่งเพราะว่า เราจะพลิกด้านให้สุกดีทั้งสองด้านแต่โตเกียวเนี่ยเราจะไม่พลิกนะครับค่อยๆนะครับใส่แป้งลงไป เราใช้ไฟต่ำๆแล้วก็คอยให้แป้งสุกนะครับใส่แยมผิวส้มลงไปนะครับ มะพร้าวครับผม แล้วก็มะม่วงนะฮะชิ้น2ชิ้นก็ได้นะครับสีสวยทีเดียวนะครับเสร็จแล้วนะครับ แป้งของเรานะฮะ เราพับครึ่งแบบนี้ได้เลยครับ เหมือนขนมเบื้องนะฮะ ว้าวเสร็จแล้วนะครับดูเผินๆเนี่ยหน้าตาคล้ายขนมเบื้องแต่ไม่เหมือนกันเพราะว่ามีรสของช็อกโกแลตนะครับและนี่ก็เป็นขนมหวานที่มีรสชาติสัมผัสแบบไทยๆนะครับโตเกียวช็อกโกแลตไส้ผลไม้เมืองร้อนครับ แฟนๆ YouTube ที่รักในการทำอาหารไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายแสนง่ายครับส่งตรงถึงคุณเลยแค่กดปุ่ม subscribe ครับ